ชะลอสายตาสั้นในเด็กได้ถึง 67% จะมาช่วย defocus แสง สวัสดีครับครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวเลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กนะครับจริงๆแล้วเลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Essilor รุ่น Stellest นะครับเป็นรุ่นล่าสุดของ Essilor ที่ออกมาแล้วก็เขาเคลมว่าชะลอสายตาสั้นในเด็กได้ถึง 67% โอเคสายตาสั้นในเด็กแล้วครับเกิดขึ้นได้อย่างไรอันดับแรกเลยผมจะมาพูดถึงตัวสายตาสั้นก่อนคือสายตาสั้นนะครับจริงๆแล้วคือไม่ใช่แค่ในเด็กละกันในผู้ใหญ่ด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่สั้นเยอะๆส่วนใหญ่มันจะเกิดจากตัว axial length หรือว่าความยาวกระบอกตาที่มันยาวเกินไปสังเกตว่าพอมันยาวเกินไปปุ๊บแสงนะครับมันไม่ได้ตกตรงจอตามันเลยทำให้ภาพมัวนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นภาพจำลองตัวกระบอกตาปกติ นะครับแสงก็ตกตรงจอตาพอดีภาพมันก็จะคมชัดปกติในทางกลับกันนะครับใครที่สายตายาวที่ไม่ใช่ยาวตามอายุแสงอาจจะตกหลังจอตาก็เลยทำให้ภาพมัวได้เหมือนกันถามว่าเลนส์ปกติในเด็กมันช่วยได้ไหมมันช่วยให้ชัดได้แต่มันไม่ได้ชะลอนะครับสายตาสั้นในเด็กนะอย่างตัวนี้เป็นภาพจำลองแสงที่เข้ามาในตัวเลนส์ปกตินะครับมันก็ทำให้แสงสามารถที่จะตกตรงจอตาได้นะครับแต่มันไม่ได้ชะลอเพราะฉะนั้นพอแสงตกตรงจอตาปุ๊บใช่ไหมฮะ axial length มัน growth มันยาวขึ้นนะครับท้ายสุดแล้วกระบอกตาก็จะยาวขึ้นสายตาสั้นเราก็จะเพิ่มมากขึ้นอยู่ดีนะครับแต่ว่าตัว Essilor Stellest ตัวนี้เป็นตัวเลนส์เนาะคือเขาเคลมว่ามันจะมีตัว lensless อยู่ 1021 วงนะมองด้วยจริงๆแล้วมองด้วยตาอาจจะมองยากนิดหนึ่งนะฮะโอเค นะฮะเห็นไหมวงรอบๆนี้คือตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าเทคโนโลยีของเขาเขาเรียกว่า HALT นะครับตัวเนี้ยมันจะมา defocus แสงเพื่อที่จะให้มันตกก่อนจอตานะครับหรือว่าสร้างปริมาตรสัญญาณแสงที่เขาแจ้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้axial length นะครับมันเจริญเติบโตได้น้อยลงนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยถ้ามันแสงมันตกก่อนจอตามันภาพมันก็ไม่ชัดแต่จริงๆไม่ใช่คือตรงกลางนี้ที่เขาให้เด็กๆแล้วกันมองก็ยังเป็นค่าสายตาซึ่งก็เป็น power ของเด็กๆถ้า fitting แว่นดีๆอ่ะเด็กๆก็ยังมองชัดอยู่นะครับแล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็นเลนส์นะครับที่ใช้ defocus ประมาณ 1021 เลนส์นะครับ11 วงเนาะพวกนี้ก็จะสร้างสัญญาณแสงให้ร่างกายเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีแสงตกก่อนตัว retina นะครับทำให้การเจริญเติบโตของ axial length มันชะลอนะครับผมพอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บอะหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันปรับตัวยากไหมซึ่งผมก็ต้องบอกว่ามันปรับตัวยากกว่าตัวเลนส์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับที่เป็นเลนส์ปกติอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็มีงานวิจัยมาว่า 90% ของเด็กนะครับสามารถปรับตัวได้ภายใน3วันนะครับแล้วก็ 100% สามารถปรับตัวได้ภายใน1สัปดาห์มันเป็นเลนส์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็คือ ใครที่พ่อแม่สายตาสั้นอยู่แล้วนะครับคุณลูกก็มีโอกาสสายตาสั้นนะครับแล้วก็ การที่คุณลูกสายตาสั้นเยอะๆนะครับในอนาคตนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว จอประสาทตาฉีกขาดตรงนี้มันสามารถชะลอแล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคตรงนี้แล้วก็สำหรับตัวราคาเลนส์นะครับผมคิดว่าอย่างตัว Essilor Stellest มันอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นประมาณ 13,500 นะครับผมมองว่าถ้าเทียบกับ benefit ที่ได้ในอนาคต ผมคิดว่าตัวนี้ราคาไม่แพงเลย แล้วก็ร้านเราก็มีโปรโมชั่นมีส่วนลดอยู่ด้วยนะครับ แล้วแต่ช่วงละกันนะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะพาคุณลูกมาตรวจวัดสายตาเพราะของเรามีนักทัศนมาตรนะครับประจำทุกสาขาสามารถตรวจวัดสายตาในเด็กได้นะครับผมว่าถ้าสักประมาณ 7-8 ขวบถ้ามีความเสี่ยงผมว่าเข้ามาปรึกษาที่ร้านได้นะครับยังไงก็ขอฝาก MoshiOptic ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ